สวัสดีครับผู้ชมครับมาที่ห้วยทรายเหนือ ตรง หน้า ซี เจ นี่มาเจอร้านปลาหมึกตรงนี้ ปลาหมึกสดย่าง โอ้เขากำลังปรุงอะไรอยู่ ทำน้ำแข็งปั่น นี่ครับปลาหมึก แน่นๆเลยไม่มีหมูย่างด้วย โอเคเดี๋ยวอ๋อตรงนี้ มี ผลไม้ปั่นด้วย เดี๋ยวรอสั่งของอยู่ อยากกินปลาหมึกเดี๋ยวได้สักไม้หนึ่ง โอเค ไปแล้ว สวัสดีครับคนขายแม่ค้าครับ อันนี้แฟนผมนะ คนมาซื้อนั่นแหละ แล้วแม่ค้าชื่ออะไรอ่ะ ฮะ สวัสดีครับสาวน้อย <laughs> โอเค ดูสิกำลังปั่นน้ำแข็งใสเลยโอ้ปั่นน้ำผลไม้